สติกเกอร์ไลน์คล้ายๆกับตัวของ Creative Fabrica คือมันดูตลาดง่าย ตัวของ Creative Fabrica เนี่ยก็คือดูแค่หน้าแรก แล้วก็ดู key หลังบ้านใช่ไหมคะ Search Analysis ตรงนั้นเองแค่นั้นเลย แล้วก็ทำตามในสิ่งที่ตลาดบอก และทดลองเข้าไปค่ะ คือบอกได้เลยนะ พี่คนนี้ ใช้การดูตลาดอะเยอะที่สุดในกระบวนการทำงาน จากที่จินแกะนักเรียนมานะ คือพี่เขาเนี่ยเข้มข้นในการดูตลาด แล้วการเข้มข้นในการดูตลาดอะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณไม่ต้องหว่านเลือกสินค้า ไม่ต้องทำเยอะ เอาง่ายๆมันเหมือนว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูตลาดใช่ไหม มันมีงานอยู่ 10 key คุณก็จะส่งงาน 10 key เลย เพื่อที่จะให้ตลาดเนี่ยพิสูจน์ ก็คือเขาเนี่ยจะมาซื้อของของเราใช่ไหมคะ แต่คุณต้องทำ10 ชิ้นเลยนะ ถ้าคุณไม่ดูตลาด พอตลาดอะ confirm แล้วว่า อ๋อ งานชิ้นที่1อะขายดี แต่การไม่ดูตลาดมันทำให้คุณอะจะต้องทำงานฟรี 9 ชิ้นไง การดูตลาดมันเลยสำคัญมากนะคะ มันทำให้เราอะลดเรื่องนี้ลง คือเราไม่ต้องทำเพื่อให้ตลาดพิสูจน์เยอะ ถ้าเราดูตลาดมาคมแล้วอะแปลว่าเราฟันธงได้เลยว่า เดี๋ยวฉันจะทำธีมผู้หญิงใน way ของมนุษย์เงินเดือน ตลาดมันบอกมาแล้ว เราดูมาแล้ว แล้วก็ลอง มันไม่มีอะไรดีไปกว่านั้น เพราะว่าคุณคิดเองสินค้าไม่เกิดถูกไหมคะ